ครับ วันนี้นะฮะก็เป็น คลิปแรกนะฮะ ที่เรามาเจอกันแบบมีเสียงนะครับ ก็ หมวกวันนี้นะครับจะมารีวิว หมวกแล้วก็ทำความสะอาดไปด้วยเลยนะฮะ คือหมวกตัวนี้ก็ได้มาประมาณเกือบปีแล้วนะครับ ซื้อเมื่อสักมกรานะฮะต้นปี นะฮะก็ ใช้มาได้สักพักแล้วนะครับ ซื้อเองนะฮะไม่มีสปอนเซอร์นะครับ วันนี้ผมก็รู้สึกว่ากลิ่นมันเริ่มตุ่ๆแล้วนะฮะก็เลย ลองรื้อออกมาทำความสะอาดดู นะฮะจริงๆก็ ไม่ต้องรื้อก็ได้นะครับเอาว่าวันนี้ไหนๆก็ไหนๆก็ทำความสะอาดใหญ่สักหน่อยนะครับ หมวกอันนี้เนี่ยพอดีผมล้างมาแล้วนะครับ บ้างนะฮะก็ ไม่ยากนะครับใช้น้ำสบู่ล้างธรรมดานะฮะพวกคราบแมลงอะไรเงี้ยครับ ใช้แปรงสีฟันของเราที่ ไม่ใช้แล้วนะฮะ ก็ เอามาขัดๆนิดหน่อยฮะเบาๆพอนะครับส่วนพวก ฟองน้ำข้างในนะฮะ อันนี้ผมก็ถอดมาแล้วนะครับ ฟองน้ำข้างในถอดมาก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ชิ้นนี้ ตรงแก้มนี่ดียังไม่ได้ซักนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตรง ที่ ตรงคอนะฮะชิ้นส่วนล่างสุดตรงนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ ถอดออกมาก็ยังไม่ได้ซักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ซักแล้วนะฮะ เป็นส่วนที่อยู่ข้างบนนะฮะกระโหลกอย่างนี้นะครับ ก็เป็นฟองน้ำธรรมดานะครับ ส่วนชิวหน้าก็ดีแยกออกมาละ ล้างแล้วนิดนึงนะฮะทีนี้เนี่ย ก็มี ปกติเนี่ยผมก็จะใช้น้ำยา2ตัวนะครับ จริงตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะฮะพอดีก็ซื้อเก็บมาเรื่อยๆนะฮะ ตรงยี่ห้อนี้ก็ใช้ดีนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะอันนี้เขาบอกว่าเป็น Helmet Sanitizer นะครับก็คือ ได้ทั้ง ข้างในหมวกนะฟองน้ำแล้วก็ visor ก็คือตัวกระจกก็ได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็คือกันนะคนละยี่ห้อเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะซื้อเสียตังค์ซื้อเองหมดนะครับนะฮะ ปกติ ถ้าจะใช้นะครับ วิธีใช้มันจะง่ายมากนะครับผมว่าก็ใครเป็น biker ก็น่าจะซื้อมาติดบ้านเอาไว้สักหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันไม่ต้องถอดออกมาอย่างนี้นะครับนะฮะมัน สามารถฉีด ไปที่ ตัวฟองน้ำอย่างนี้ได้เลยนะฮะก็ฉีด เลยนะฮะ ฉีดชิงเอาไว้นะครับ ไปได้เลยนะฮะ ก็ปล่อยทิ้งเอาไว้เลยหอมดีครับนะฮะ ฉีดไปเลยฮะไม่ต้องเสียดายนะฮะหมดก็ซื้อใหม่ ครับก็ประมาณนี้นะก็ทิ้งเอาไว้นะฮะท่านจะแขวนกับอะไรก็ตามก็แล้วแต่นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะฮะผมก็ฉีดเอานะฮะ แต่ว่า ผมก็จะมีสูตรลับ นะไม่สูตรไม่ลับนะฮะสูตรของตัวเองนะฮะ ใช้แล้วค่อนข้างได้ผลนะครับเหมือนถ้ามันเหม็นมากๆนะฮะ ก็เอา พวกฟองน้ำเนี่ยฮะแช่พวกเด็ดตองนะครับ แช่ไปเลยครับนะฮะ กลิ่นทนนานนะฮะเกิน1 ปี 100% อันนี้ผมรับประกันใบเก่าก็ใช้มาแล้วนะฮะ ครับฉีดไปเลยนะครับทิ้งเอาไว้นะฮะ เอาลองอันนี้มาเล่นมั่งนะฮะ เป็นของโมโตเร็กนะฮะมีตัวแทนจำหน่ายมากมายนะครับ สองอันนี้ต่างกันตัวเนื้อนะฮะ จุดประสงค์เหมือนกันครับแต่ผมรู้สึกว่าโฟมของไอ้นี่มันจะ ดู มีความนุ่มมีความหนาออกมามากกว่านะฮะ ก็ฉีดไปเลยนะฮะ หอมอันนี้ก็หอมแบบผู้ดีผู้ดีกว่านิดนึงนะฮะ ตัวกระจกอันนี้ผมล้างไอ้ตัวน้ำ สบู่มาแล้วหน่อยนึงนะครับมีแมลงมันเยอะมากนะครับ ฉีดทิ้งไว้นะฮะฉีดไปเลยฮะ คือพวกนี้มันก็จะมีส่วนผสมของพวกแอลกอฮอล์แหละฮะมันก็จะคล้ายๆกับ น้ำยา เช็ดกระจกบ้างนะของเราเนี่ยแหละนะบ้านเรา ฉีดไปเลย แล้วก็ ถ้าเป็นพวกนี้ก็ปล่อยทิ้งเอาไว้เลยนะครับ ปล่อยทิ้งเอาไว้นะฮะ แต่ว่าพวกที่มันเป็น visor เป็นตัวกระจกเนี่ย ก็ไล่เช็ดสักหน่อยนะฮะ ผ้านิ่มๆนะครับ เช็ดพวกกันรอยนะครับ กันพวกรอยนิ้วมือนะฮะ นะครับ วันนี้เช็ดไปเลย เช็ดไป ครับก็มีความกริบนะฮะ วันนี้ผมก็ล้างมาแล้วทีหนึ่ง ผมรู้สึกว่าถ้า มันไม่ถูกล้างเนี่ยมันก็จะทำให้ ตัวนี้เป็นรอยได้ง่ายนะฮะตัวกระจก ตัวชิวลมเราเนี่ยนะฮะ ของรุ่นนี้ Arai รุ่นนี้เนี่ย เป็น Arai ตัวที่ออกใหม่ล่าสุดนะฮะ ก็ สิ่งที่แตกต่างเนี่ย ก็เรื่อง คือเรื่องระบบการถอดชิลเนี่ยนะฮะ คือปกติผมก็เป็น สาวกของ Arai เนี่ยนะฮะ ก็มีทุกคนก็จะประสบปัญหาแน่นอนนะครับว่าถอดชิลออกมาล้างเนี่ย ยากลำบากเหลือเกินนะฮะเพราะว่าไอ้ระบบถอดของมันเนี่ยนะฮะ ค่อนข้างจะ ออกแบบมารู้สึกว่าไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็ ปรับปรุงแล้วนะครับถอดง่ายขึ้นไปมากขึ้นนะฮะ อันนี้นะครับให้ดู Arai รุ่นนี้นะครับสติ๊กเกอร์นี้ผมแปะเองนะฮะไม่เกี่ยว Arai รุ่น RX 7 นะฮะ X นะฮะ RX 7X นะครับ นี่ซื้อที่ ญี่ปุ่นนะฮะ เป็นสีด้านนะครับ ซื้อญี่ปุ่นก็ มี ตอนนั้นสีออกมาไม่เยอะนะฮะพวกลายพิเศษอะไรก็ยังไม่ค่อยออกมานะฮะ เช็ดไปนะครับ นี่ฮะที่บอกว่าอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะคืออีตัวนี้นะครับกดแล้วมันจะทำให้เปิดฝา ครอบออกมาได้ง่ายขึ้นนะฮะทำให้เราเนี่ยใส่ ชิลได้ง่ายขึ้นนะครับ นะฮะ แล้วก็มีอะไรอีก พวก รูรับลมต่างๆนานานะฮะ เปิดได้ นะครับ เย็นฮะนะครับที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสีดำด้านนะฮะ ที่รับไอ้ที่ไล่ฝ้านะฮะ ไล่ฝ้าได้นะครับ มีดึงทางกันลมนิดนึงนะครับกันได้เล็กน้อยนะฮะ จากที่ใช้มาเนี่ยผมว่าก็ ข้อดีของมันนะฮะข้อดีของมันก็ เนี่ยแหละครับความสะดวกในการเปิด ถอดชิวหน้าเนี่ยนะครับที่ปรับปรุงจากพวกรุ่นก่อนๆเนี่ยแน่นอนเลยนะครับ เป็นสิ่งหลักๆนะอันนี้ดันขึ้นเวลาเปิดหมวกนะฮะ แล้วก็เรื่องคือหัวเนี่ยของคนเราก็มีลักษณะต่างกันแต่ว่าผมรู้สึก อะไรเนี่ยมันก็เหมาะกับลักษณะหัวของผมมากกว่า ที่มีลักษณะหัวกลมนะฮะแต่นานๆไม่ค่อยล้านะฮะ ก็เนี่ยครับใช้มาปีนึงก็อาจจะมีร่องรอยนะครับอันนี้วางอยู่ บน ที่นั่งเบาะนั่งแล้วก็มันตกลงมานะฮะดำด้านนี้ก็เลยเป็นรอยง่ายนี่ไม่เป็นไรครับใช้ยังไงก็ต้องมีรอยฮะไม่ว่าจะ แพงขนาดก็ตามนะฮะ ทำใจ ก็ของซื้อมาใช้นะครับไม่ต้องไปเสียดายมาก แค่ดูแล maintenance ให้มันดีก็พออันนี้ข้างในนะครับ ก็ Smell ปี 2015 นะฮะรู้สึกมาตรฐานก็จะเปลี่ยนทุกปีแล้วฮะ ก็ 2015 นะฮะ ข้างหลังมีตัวรับลม ที่เปิดได้นะฮะเปิดตรงนี้มันก็จะขยับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ สปอยเลอร์หลังนะฮะ ไว้เฟี้ยวๆนะฮะ สาย racing น่าจะชอบนะฮะมันเขาก็บอกว่าเป็น เรื่อง aerodynamic นะครับ ลู่ลมอะไรได้ดีกว่านะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ก็จะเป็น ภายนอกกันแล้วนะครับ เรามาดู พวกนี้นะฮะที่เราฉีดไว้เมื่อกี้ก็ เห็นแล้วฮะ รู้สึก ฟองหายไปละแต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเอาไป ตากสักหน่อยนะฮะพวกนี้นะฮะผม นี่เอาไปตากสักหน่อยให้มัน ระบายอากาศบ้างนะฮะผมรู้สึกว่ามัน มีกลิ่นละนะฮะ ทั้งที่เราก็ฉีดอันนี้เรื่อยๆนะ มีกลิ่นก็ฉีดมีกลิ่นก็ฉีดแต่ยังไงก็สู้ซักไม่ได้ฮะเอาจริงๆแล้วนะความรู้สึก นะฮะ อันนี้จะให้ดูนะฮะ วิธีการ ใส่ชิลนะฮะ เนี่ยง่ายมากนะฮะ เอาผมใส่ฝั่งนี้กันแล้วกันนะ ผู้ชมจะได้เห็นนะครับ ประมาณนี้ ดันเข้าไปนะครับล็อก สีแดงๆนี่มันเป็นเหมือนล็อกนะฮะ นี่ก็เหมือนกันนะฮะ ลงมานิดนึง ให้หมุดทองเข้าสีแดงนะฮะ ดันเข้าไป แล้วก็ ดันขึ้นบิดขึ้น เรียบร้อย ก็อันนี้ก็ปิดล็อกได้แล้วนะฮะ แล้วก็ปิดล็อก จังซี่นะครับ อ้าวล็อกตรงไหนวะ ต้องเอาขึ้นก่อน ทำคลิปแรกฮะตื่นเต้นเลย ร้อนนิดนึง เรียบร้อย โอเคนี่อันนี้ เดี๋ยวรอ ตัว ฟองน้ำของเราแห้งนะฮะนี่ก็มีความใสฮะระดับหนึ่ง เดี๋ยวไปหา อะไรนิ่มๆนะฮะ เช็ดสักทีหนึ่งก็เรียบร้อยนะฮะ ใช้เสื้อเช็ดแล้วกัน นี่ดิบๆเลย ประมาณนี้นะฮะเมื่อกี้เรา ก็ จบนะฮะการรีวิว อุปกรณ์นั้นแรกนะฮะของข้าพเจ้านะครับ เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับพบกันใหม่ คลิปหน้านะฮะ คลิปหน้าเรามาดูอะไรก็ รอชมนะครับ สวัสดีครับ